นี่ครับ สะพานเจดีย์ลอยฟ้า พุทธสหัสวดี มหาพุทธพันองค์นี่ยอดที่5โอเคไปกันต่อยอดที่5จะ ขออนุญาตนั่งพักก่อนครับ โอ้ยนาน โอ้ยดูวิวข้างล่างไปก่อน เดินไม่รอดแล้ว ได้เหงื่อครับ นั่งสักแป๊บ แบกเป้แล้วก็ไปต่อ ไปต่อครับยอดที่5อย่ายอมแพ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ย ดูครับที่เดินขึ้นมา ฟังแต่เสียงหอบครับงานนี้ เสียงบรรยายก็จะไม่มีแล้วครับ ฟังเสียงหอบกันไปก่อนครับ โอ้ยดูวิว เหนื่อยปั๊บพักดูวิวครับ โน่นครับข้างล่าง รถเราจอดอยู่โน่นฮะ เป็นไงครับ คุ้มมากๆครับ <laughs> ถึงจะเหนื่อยจะหอบ <laughs> ใช่ฝั่งโน้นยอดหก โอเคครับเดี๋ยว ไปเยี่ยมชมยอดที่5ก่อนเดี๋ยวไปต่อยอด6นี่ครับบริเวณ ด้านบน
แยกอีกโลนเนาะแกกันเนี่ยนี่ไหนไม่ได้เช็คไปต่อ เรียนหมอเต่ากล้วยมีเจาะ ตุ้ยเจ๊
ครับ
เจ๊เลยเจ๊กันหน่อย นี่กล
พุทธสหัส
นี่กลนขนาดกี่กลตอน
วดี พระมหาพุทธพันองค์
เจ๊ขับหลายมัน
ไม่ลองไม่รู้ครับต้องมา เดี๋ยวจะหาว่าผมหอบเป็นเล่น โอ้ หอบจริงครับ ต้องลองมาด้วยตัวเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิว มุมสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ ทางด้านนี้ เดี๋ยวจะดูด้านนี้ นี่ครับ
เมืองไกลจะ เมืองไกลจะไป แบกละปามนำดีๆครับ ให้นะเป็นไง อ๋อตื้อจิกเลยกี่เที่ยวใช่ใช่
เดี๋ยว กลับหน้ากล้องดีกว่า โน่นเลยฮะ นี่ก็น่า จะเป็น บริเวณตลาดของ พนมนะครับ เป็นชุมชน เขตชุมชนครับผม โอเค จะไปกันต่อยอดที่6ครับ วันนี้มาแล้วก็ต้องเอาให้จบครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการไหว้พระกันสักหน่อยนะฮะ โอเคครับ ไปกันต่อยอดที่ 6 ครับ เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับผม โอ้ยขากลับลงทางสลิงนะครับ <laughs> มีการร้องขอหาตัวช่วยครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปต่อครับอีกหนึ่งสะพาน ไปกันที่ยอดที่ 6 โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่ใช้เดินข้ามกัน ระหว่าง เขาแต่ละลูกนะครับ ซึ่งก็ จะมีความลึก นี่ประมาณนี้เลยฮะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่ต่ำจาก 20 เมตรนะฮะ นี่คือ สะพานลอยฟ้า พุทธธาราวดี นะครับจะเป็นจุดที่ 6 นะครับ ถึงซุ้มประตูแล้วครับ ยอดที่ 6 เจดีย์ลอยฟ้า พุทธธาราวดี โอเคไปกันต่อครับ ใกล้ถึงยอดแล้วจ้า เสียงหอบก็จะมาบ่อยนะ กลับไปบ้านคืนนี้ <coughs> คงจะหลับดีแล้วครับ หมดเรี่ยวหมดแรง โอ้ย ทรมานสังขารดีครับ โอ้ย โอ้ย ถึงแล้วครับ หอบครับผม เดี๋ยวพักหอบครับ จุดนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะฮะหอบ พระมหาอุปคุตครับผม สาธุสาธุ นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปจุด ต่อไปครับมาแล้วก็ขึ้นให้ถึงยอดครับ โอ้ย
มันจะขึ้นทางนู้นกับทางนี้เขา ก่อสร้าง
อ๋อขึ้นทางนู้นนะ
ทางนู้นเขาลองพาผมเดิน
อ๋อครับ
อ้อมเรียน
โอเคขึ้นผิดทางฮะ สาธุ ขึ้นไปให้ถึงสุดยอด โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนี้กันก่อน โอ้ข้างในนี้มี บ่อปลาด้วยฮะ โอ้สวยงามมาก นี่ครับกำลังก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆกัน นี่ครับ อ๋อด้านล่างที่เรา ได้ เข้ามาตรงนั้นจะเป็นซุ้มประตู เดี๋ยวบรรยายไม่ค่อยถูกครับเหนื่อย นี่ก็จะเป็นวิว โดยประมาณนะฮะ ที่มองจากส่วนของ ยอดที่6นี่ครับ ดูวิวกันไปเรื่อยๆนะฮะ ด้านโน้นก็จะเป็น ยอดที่5ครับ ที่เรามาเมื่อกี้ครับ โอเค ไปกันต่อครับ อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะสร้างเป็นแบบ เป็นห้องเหมือน เป็นห้องใต้น้ำไปเลย โอ้สวยสวยสวย นี่ครับองค์พระมหาอุปคุต จะอยู่ด้านล่าง อ๋อ ก็คือตามประวัติของท่าน องค์พระมหาอุปคุตท่านก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ บำเพ็ญเพียรอยู่สะดือมหาสมุทร ประมาณนั้นเขาก็เลยต้องสร้างให้ท่านอยู่ ใต้น้ำนะครับ โอเคเข้าใจละ เดี๋ยวไปดูหอระฆังกันครับ ปวดแข้งปวดเข่าหมดแล้วครับ เฮ้ยสงสัยจะเริ่มแก่ โอเคตรงนี้ก็จะเป็น จุดสูงสุดนะครับ เป็นหอระฆัง ก็สิ้นสุด ของ ยอดสุดท้ายแล้ว จุดสูงสุดแล้วครับ จะให้สูงกว่านั้นก็โน่นนะครับปีนขึ้นไปยอดเจดีย์ <laughs> แต่ไม่ดีกว่านะฮะ <laughs> จุดสูงสุดแค่นี้ก็พอแล้ว ก็ วิวโดยประมาณครับผมสุดลูกหูลูกตาไปเลย ท้องฟ้าตัดกับยอดเขา อันนั้นจะเป็นเจดีย์ยอดที่5ยอดที่5ตรงนี้ยอดที่4ยอดที่3ยอดที่2และยอดที่1ตามลำดับครับ โอเคครับจบทริปสำหรับ วิวสวยๆของอุทยานธรรมเขานาในหลวง อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม